รายการท่านดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้เรานอกรอบกันหน่อยนะเพราะว่าวันนี้มีแขกรับเชิญสองท่านนะครับก็มาถึงสำนักงานคัมภีร์นิวเลยนะครับวันนี้นะก็ ท่านเป็นคุณครูนะคุณครูทั้งสองท่านเลยคุณครูชัยครุฑสุพรรณแล้วก็คุณครูคณินธนันยะอนันต์นะครับก็ตรงนี้นั่งอยู่กับผมแล้วนะคุณครูนะเป็นคุณครูประจำอยู่โรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยาคุณครูได้ขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลซึ่งเป็นเหรียญ หลวงพ่อพัฒน์รุ่นพัฒน์ประเทืองทรัพย์นะหลวงพ่อพัฒน์ท่านเมตตาอนุญาตให้จัดสร้างนะ
โรงเรียนเราเนี่ยเมื่อปี 62 เนี่ยโรงเรียนเราโดนพายุฝนแล้วทำให้อาคาร ตัวอาคารในร่มนะครับที่เด็กๆเขาใช้กันอยู่เนี่ยมันเสียหายคือพังยับเยินเลยต้องใช้คำนี้แล้วพอเราเริ่มรวบรวมทุนทรัพย์เนี่ยมันประจวบกับช่วงโควิดปี
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อ
63 พอดีเลย
ครับ
เหรอก็ลองแต่งฎีกา
ครับ อืม
ขึ้นแล้วก็ให้ท่านไม่มีเขาเรียกไม่มีประสบการณ์เลยไปขอท่าน
อืม
พระอาจารย์ทางที่อยู่กับท่านนะฮะ
ครับ
หลวงพี่เอหลวงพี่เอ
อ่า ครับ
แล้วก็ท่านพระมหาพระมหานพพลท่าน
มหานพ
อืม
เมตตาทีแรกท่านก็ถามมาดูแลมาทำอะไรบอก
ครับ
โยมจะมาขอสร้างพระครับไม่เป็นอะไรเลยครับ
อืม ครับ
ไหนสร้างอะไร
อืม
พอสร้างอะไรหลวงปู่พัดท่านเห็น นี่คือความเมตตาของหลวงปู่จริงๆ
ครับ
ท่านเรียกเลยว่า ไหนเอามาให้ดู
ครับ
ท่านไม่ถามอะไรนะไม่ถามหลวงปู่ไม่ถามอะไรเลยเอามาให้ดูดูแป๊บเดียวท่านพูดเลยว่านี่คือคำพูดที่ซึ้งอยู่ในใจแล้ว
อืม
ซึ้งอยู่ในใจมากๆคือเขาเอาไปสร้างโรงเรียน
ครับ
ให้เขาไป
ฮะอืม
แล้วหลวงปู่ก็เซ็นอนุมัติให้
ครับ
นะครับจึงเป็นเหตุปัจจัยเริ่มต้นในการจัดสร้าง
ครับเนื้ออื่นๆก็จำนวนไม่เยอะนะ
ไม่เยอะคือ
ไม่เยอะนะ
เราถึงบอกว่าบอกอาจารย์อนุชาว่าเราทำเพื่อได้แค่ทุนเท่านั้นเพื่อเอาไปใช้สร้างโดมโรงเรียนแล้วก็เอาไปซ่อมแซมอาคารของโรงเรียนครับ
อ๋อ อ๋อ โอ้จากจำนวนแล้วเนี่ยดูแล้วนะครับเนื้อเงินหน้ากากนาค39เหรียญโอ้โหน้อยมากเลยนะเนื้อเงินหน้ากากทองคำ39เหรียญเนื้อนวะนะ39เหรียญนะหน้ากากแพลตินัมเนี่ยนะแล้วก็เนื้อเงินลงยาแดง399เหรียญเนื้อเงินลงยาน้ำเงิน399เหรียญเนื้อเงินลงยาเขียว399เหรียญเนื้อเงินบริสุทธิ์ไม่ตัดขอบ199เหรียญนะเนื้อเงิน399เหรียญเนื้อนะเนื้อปั๊มทองแดงผิวไฟหน้ากากแพลตินัม39เหรียญนะเนื้อเงิน300เงินบริสุทธิ์นะ399เหรียญนะเนื้อนวโลหะนะหน้ากากเงิน299เนื้อนวโลหะ699เนื้อปั๊มกับเนื้อหล่อด้วย
ครับ
นะก็แล้วเนื้อปั๊มก็399นะแล้วก็มีอัปปาก้านะหน้ากากนวโลหะหน้ากากทองทิพย์นะแล้วก็มีลงยาแดงมีนะมีลงยาน้ำเงินนะลงยาเขียวนะอัปปาก้าแล้วก็มีเนื้อทองแดงผิวไฟเนื้อทองแดงผิวไฟลงยา นะน้ำเงินแดงเขียวเนื้อตะกั่วไม่ตัดขอบ นะโอ้ งานไม่ใช่งานลุ้นนะแต่ว่า
ด้านหลังเหรียญนะฮะด้านหลังเหรียญเนี่ยก็จะเป็นยันตรีนิสิงเหใหญ่เป็นยันครูของหลวงปู่พัฒน์ซึ่งเป็นครั้งแรกที่หลวงปู่พัฒน์ท่านอนุญาตให้ทางโรงเรียนได้นำยันประจำตัวท่านมาใช้ครับ
ครับ อืม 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 อืม
ท่านให้มาอยู่ในตำราเก่าของท่านท่านเขียนมือเอง
โอ
อยู่ในเล่มของท่าน้เลยคือไม่ได้ให้ใครที่ไหนเลยก็เลยให้กับทางเรามา
อ๋อ ฮ่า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  โอ้ฮะ
คือว่าหลังเหรียญเราอยากต้องการความพิเศษท่านก็เลยให้หลังเหรียญนี้มาครับ
ฮ่าฮ่า โอ้ ฮะ
แล้ว
ครับ
อ๋อ
ก็สุดท้ายก็คือด้วยความเมตตาของศิลปินด้วยท่านก็มอบ
อืม อืม
ลายเซ็น
ลายเซ็นที่ไม่เคยให้ใครมาก่อน
ลายเซ็นช่าง
อ๋อในเซ็นช่างก็ใส่ไว้ในเหรียญด้วยโอ้
ใส่ไว้ครับ
ฮะ
คือท่านอาจารย์ก็ทำงานมาขนาดนี้แล้ว
อ่าฮะ
ก็ไม่เคยใส่ลายเซ็นเลยตั้งแต่เหรียญหลวงพ่อโทวัดชนแดนหลวงพ่อโทวัดชนแดนนั่งพานหลวงพ่อทิมวัดละหารไร่เงี้ย
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อ
ครับหลวงพ่อศรีเหรียญหลวงพ่อศรีก็ทำอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่าฮะ อ่า
เปิดโลก
เหรียญเปิดโลก
อ๋อ
หนึ่งท่านก็ท
นี่คือเหรียญของ
อ่าฮะ
ำแต่ท่านไม่
แก
อ๋อ
เคยใส่ลายเซ็นอะไรเราเลยขอท่านเป็นกรณีพิเศษว่า
อ๋อ อ๋อ
ขอลายเซ็นศิลปินไว้ด้านหลังได้ไหม
อ๋ออ๋อเท่ากับลายเซ็นและลายเส้นก็ที่มา
ครับ
ของศิลปินด้วยนะครับ
ครับ
ที่มาของเหรียญ
ก็ใส่ ที่มาของเหรียญว่าศิลปินคนไหนทำสร้างงานนี้นะครับ
ครับ
ผมก็อยากฝากอีกเรื่องครับเพราะว่า
ครับ
สุดท้ายนะครับ
ฮะ
สุดท้ายก็คือทำไมถึงเราเปิดกล่องก่อนล่วงหน้าแค่เดือนเดียว
ฮะ ครับ
ผมไม่อยากให้มีการปั่นราคาปั่นกระแสเราอยากให้
อือฮึ อืม
ท่านที่อยากได้ครอบครองไปบูชาจริงๆแล้วได้เหรียญในราคาที่ต้องการ
ครับ ครับ
คือราคาจริงครับเราไม่อยากปั่นราคาคือช่วงนี้ถ้าจองได้ก็จองกันนะครับแต่ว่าถ้าราคาหลังจากนี้เราก็ควบคุมไม่ได้แต่เราอยากอยู่ในช่วงนี้ก็มีการเปิดจองอยู่
ครับ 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 ครับ
ครับเราอยากให้ได้ราคานี้แหละครับ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณครูครับนะฮะก็วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณครูทั้งสองท่านมานั่งพูดคุยนะครับผมฝากไว้เลยสำหรับวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์รุ่นนี้นะก็ทุกท่านต้องการมากอยากจะร่วมบุญบางคนบอกว่ารายได้ทำไมไม่เอานะไม่เอาไปสร้างโรงพยาบาลทำไมไม่ไปเอาไปสร้างโรงเรียนหรือพัฒนาเด็กนี่ฮะชุดนี้ชัดเจนมากก็คือว่ารายได้นะครับก็พัฒนาการศึกษานะแล้วก็
ครับผม
เด็กจริงๆนะครับก็รุ่นนี้ฝากไว้สำหรับนะพัดประเทืองทรัพย์นะครับวัตถุมงคลที่มีความงดงามในรูปแบบและจำนวนมวลสารเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับ139 เกจิแล้วด้วยความเสียสละของคุณครูทั้งสองท่านนะที่เดินทางไปนะในหลายพื้นที่เพื่อจะไปหาเกจิอาจารย์ชื่อดังให้ท่านอาจารย์ชนวนมวลสารมาให้พัดประเทืองทรัพย์